สิบสามยังอยู่ไหมครับหกสิบสาม
สวัสดีครับทุกคน
หกสิบสี่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคุณแม่ ลูกค้าแน่น เป็นอะไรครับ
ลูกค้าแน่นไม่เท่ากับพนักงานหาย
อ่าพนักงานหายอีกแล้ว
พนักงานป่วยไปสี่ห้าคน
อ๋อ โอ้
โต๊ะเจ็ดโต๊ะเจ็ดเนี่ยค่ะโต๊ะยาวที่สีเหลือง
เอาเอาครับตอนนี้ตุมมาดึกแล้ว
อันนาอันนาคืมโอป้า
โอ้มีโอป้ามาทำงานฮะทีมงานใหม่นะครับ
บัตรคิวที่หกสิบห้าครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเด็กชื่อน้องเด็กชื่อเด็ก
น้องดิดอ๋อเพิ่งมาวันแรกเหรอครับ อ้าวนี่ฮะทุกคน
โต๊ะเจ็ดครับ
มีแต่คนบอกว่า ทีมงานอาฟเตอร์ยำมีแต่หน้าตาดีๆนะครับ
ค่ะ ยกเป็นเจ้าของร้าน
<laughs>
นี่เป็นเจ้าของร้านที่ดินสับหมูนะ
อ๋อที่ยืนสับหมูใช่ไหมฮะ
ใช่ ยำจัมโบ้กุ้งสุก ปูม้า
ตูนเห็นเพจร้านลงโอ้โหมีไปสนับสนุนนางงามด้วยเหรอครับ
อะไรนะฮะ
มาสนับสนับสนุนนางงามใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มีอาฟเตอร์อะไรนะขวัญใจอาฟเตอร์ยำ
ขวัญใจอาฟเตอร์ยำ
อืม โอ้ย แม่ยำสามกะละมังครับ
ถ้า มีเป็นทศกัณฐ์จะยำให้เยอะกว่านี้
อืม เออ
เรา
เรา
ว่ามา อะไรหมด น้ำแข็งไหนหมด
น้ำแข็งหมด
ไม่เหลือเลยเหลือข้างหลังก็ไม่มีเหรอ เอฟ ไปซื้อน้ำแข็งลูกค้าหมดข้างหลังไม่มี ไปสิบยี่สิบแพ็ค เอามาเลยยี่สิบก็ได้ไปซื้อมาก่อน ใส่ตะกร้าใส่อะไรมาเลย
งานดีครับทุกคน
โต๊ะสิบ หนึ่งสองสามสิบสิบบ้านโน้น ไป โอ้ชีวิต สิบจบ
นี่ขนาดจะสี่ทุ่มแล้วนะครับทุกคนยังบินแบบว่าไม่ว่างเว้นเลย
บินยังไม่นั่นเลยอ่ะพี่ตูนไข่แดงเค็มกุ้งสุก
วันนี้หอยแครงหมด หมูยอหมดนะฮะ
ได้โต๊ะสิบ มะนาวก็คันไม่ทันพี่ตูนเลยวันนี้
อ่ะแล้วเครื่องคั้นมะนาวยังไม่ได้เหรอคุณแม่
ไปไปพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ตัวนั้นมันต้องสั่งผลิตเดือนครึ่งถึงสองเดือน
มะนาวกี่ลูกฮะที่ลงในเพจ อ่า
แปดสามยี่สิบสี่
สองพันสี่
เท่าไหร่อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่า วันวันหนึ่งใช้มะนาวสองพันสี่ร้อยลูกอะฮะ
ใช
โอ่้ มะนาวแท้ๆนะครับ จะบอกเลยนะครับทุกคน น้ำปลาใส่อยู่นะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าที่ร้านไม่ใส่น้ำปลาเหรอ
ไป หมูยอถ้า
ตุนตุนว่าตุนก็ถ่ายให้เห็นอยู่นะว่าใส่น้ำปลา
ถ้าอยู่ในนี้
อ๋ออยู่นี่ฮะ
แล้วก็ถ้าอันไหนเป็น เป็นลูกค้ากินรสไหนอะไรเงี้ยรสไหนก็เพิ่มไปแล้วแต่
อ๋อ อ๋อ
ใส่นะไม่ได้ไม่ใส่
มีคนทักมาถามตุนว่าอาฟเตอร์ยำขายสูตรมีสูตรอะไรไหมโหเห็นทำไมเขาโตเร็วจังเขามีเคล็ดลับอะไรหนูบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย
ใส่ใจ
ใครเป็นคนคิดสูตรหนูก็เลยบอกเขาว่าแม่แต่งครับช่วยๆกันนะ อ่า มีสาขาจะเปิดอีกอนาคตไหมคะคุณแม่
อ่าให้ให้สาขาหนึ่งแข็งแรงก่อนค่ะ ให้ร้านนี้แข็งแรงให้ร้านนี้สตรอง
อืม
ให้ปัญหาทุกอย่างจบให้เรียบร้อยก่อนถ้าปัญหาทุกอย่างจบแล้วโต๊ะโต๊ะสิบแปด ถ้าปัญหาทุกอย่างจบแล้วอะไรเงี้ยอนาคตมี plan แน่นอนค่ะเป็นสาขาไม่ใช่แฟรนไชส์
อ๋อ
ไม่ขายแฟรนไชส์แน่นอนค่ะ
ไม่ขายแฟรนไชส์แล้วนะคะเพราะว่ามันจะดูแลลำบาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสาขาแน่นอนอาจจะกรุงเทพอะค่ะ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็มีสาขาไม่เยอะด้วย
อืม
เฉพาะหัวเมืองอะไรเงี้ยอย่างฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย อิตาลี
อืม
โต๊ะสิบแปด อะไรคะ คอหมูกุ้งสดปูม้า เอ้า อันนี้เหลือจากอะไรเนี่ย ทำไปแล้วลวกเองหนึ่งอันอีกอันนึงไม่รู้อันไหน น่าจะลวกลวกเหลือ ใช่เรียบร้อยแล้วกลับบ้านอ่ะ ลวกเองอันนึงเมื่อกี้ จุดหนึ่งจุดสี่ให้หน่อยนะ คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างอะพี่ตูน
คอมเมนต์ดีครับ
ดีใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเรื่องราคาแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าลูกค้าได้มาสัมผัสของจริงไง
ใช่
ก็เลยรู้ว่าเป็นยังไงแต่
ลูกค้าส่วนมากไม่มาแล้วครับ
ใช่แต่มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เรื่องเวลาเรื่องคิวแต่ว่าวิธีการบริหารจัดการคิวอย่างที่บอกค่ะวันศุกร์เสาร์ลูกค้าเขาจะมารับศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกค้าก็จะมารับคิวกันเร็ว
อ่า
ก็หมายความว่ามารับคิวกันเร็วใช่ไหมคิวมันก็จะเยอะ พอคิวเยอะเสร็จปุ๊บ วิธีง่ายๆค่ะ รับคิวส่งออเดอร์ ส่งบิลให้เรียบร้อย ถามทางร้านเลยว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงทางร้านก็จะบอกเลยสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปพักผ่อนตามอัธยาศัยไปเดินห้างไปนวด
อ่า
ไปทำกิจกรรมอะไรได้หมดเลยไปเช็คอินโรงแรมได้หมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาเวลาเวลาที่ทางร้านแจ้งสักครึ่งชั่วโมงหรือมาคอยโต๊ะอีกแป๊บนึงก็จะได้ ทีนี้ก็จะง่ายละ ขอบคุณค่ะ ก็จะง่ายละ
นี่ค่ะวิธีการแม่แตงบอกแล้วนะครับ
ใช่วิธีการง่ายๆ
ตอนนี้เขามีแต่คอมเมนต์ชมอย่างเดียวครับไม่มีที่ว่าดราม่งดราม่า
นี่โต๊ะไหนครับ ไปโต๊ะสิบห้าค่ะ ใช่ค่ะสิบห้า
มีแต่คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้มีน้ำยำ
ไม่ทำอ่ะ
น่า
อยากให้แบบมาที่นี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้มาสัมผัสที่ร้านเลยครับ
แล้วอีกอย่างของเรามันเป็นน้ำยำสดพี่ตูนมัน
อื ม
มันไม่สามารถแบบว่าไปเก็บอะไรอย่างนั้นแล้วมัน มันจะรสมันเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้ ครับมันจะเสียคุณภาพไปนะคะ
ใช่ทุกอย่างมันเป็นของสด อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
อืม
เอาเหมือนกะทิคั้นสดอ่ะกับกะทิกล่องเหมือนกันไหมล่ะ
ค่ะ ไม่เหมือนนะ
ใช่ มะพร้าวสดๆอ่ะเฉาะจากลูกอ่ะกับมะพร้าวขวดอ่ะเหมือนกันไหมก็ไม่เหมือนไง
อืมเนี่ยนะครับเหตุผลถึงว่าไม่มีน้ำยำนะครับไม่มีแน่นอนถ้าในอนาคตไม่มีแน่นอนนะ
จริง ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี ไม่มีแน่นอน ฝั่งนั้นแอมฝั่งนั้นเสร็จหรือยังคะ บินกลับบ้านเสร็จหมดแล้วใช่ไหม จะบินกลับบ้านเสร็จแล้วใช่ไหม ขออนุญาตขออนุญาตเช็คเบอร์โต๊ะแล้วก็ทวนออเดอร์นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มบิลยำข้าวเหนียวขนมจีนได้ในรอบนี้เลยนะคะเพื่อรับประทานจ้ะที่ห้าสิบห้าคุณหวานสวัสดีค่ะคุณหวาน
ตามที่แม่แตงบอกนะครับ
คุณหวานอยู่ไหมจ๊ะคุณหวานโต๊ะสิบหกใช่ไหมคะ คุณหวานจะเป็นยำไข่แดงเค็มยำคอหมูทอดยำปูม้าเพิ่มเติมอะไรไหมคะ เปลี่ยนใช่ไหมคะสักครู่นะคะที่รักเปลี่ยนยำไส้กรอกบวกไข่แดงเค็มยำปูม้าสุกนะจ๊ะคุณหวานนั่งโต๊ะสิบหกสักครู่จ้ะลูกจ๋า
แหม สุดสวยครับ
อ๋อขอโทษจ้ะอยู่นี่จ้ะคุณหวานขอโทษค่ะ
พรุ่งนี้จะไปเสียตัวที่ไหนครับ <laughs>
คุณหวานเปลี่ยนบิลนะคะคุณหวานเปลี่ยนบิลคิวที่ห้าสิบห้า
อ๋อรักร้านไม่ได้ไปไหนฮะฉลองวาเลนไทน์ที่ร้านนะ
บิลเก่า cancel เลยนะคะคุณหวาน ขอบคุณค่ะไม่ล้าทั้งคู่นะคะยำไส้กรอกบวกไข่แดงเค็มยำปูม้าสุกไม่ปลาร้า
เลิกงานก็ค่อยไป อืม
ขอบคุณค่ะไม่ลองปลาร้าปลาร้า
เลิกงานก็หมดแรงแล้วนะ
จากปลาโลมาสีชมพู ไม่ลองเนาะไม่ลองไม่เป็นไรค่ะคุณโบวี่เขาเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตเนาะได้จ้ะที่หาได้ตามฤดูกาล คุณส้มคิวที่ห้าสิบเจ็ดสวัสดีค่ะคุณส้ม ทำไมสายตาหันแต่ฝั่งโน้น คุณคุณเท่าไหร่นะจ๊ะ สิบเจ็ดนะคะคุณส้ม ของคุณส้มยำคอหมู เพิ่มปูม้าเพิ่มกุ้งสดแล้วก็หมูสามชั้นอย่างละหนึ่งนะคะกลับบ้านขอบคุณค่ะปูม้า
เนี่ยทุกคน สี่ทุ่มกว่าแล้วลูกค้าก็ยังนั่งรอกันนะ
กุ้งสด เรียบร้อยค่ะคุณส้มคุณต้นน้ำสวัสดีค่ะคุณต้นน้ำ เช็คบิลเช็คบิลใช่ไหม ชื่อคุณต้นน้ำเหรอคะ คุณต้นน้ำสวัสดีค่ะ
อ้าวเลิกงานแล้วเหรอครับ
ของคุณต้นน้ำจะเป็นยำไข่ดำเค็มยำกุ้งสดและยำปูม้านะคะ
ทำไมอะป่วยอยู่แล้วมาทำไมเนี่ย
ดื่มไหมคะปลาร้าได้นะคะ
มาแป๊บเดียวอยากกินหนึ่งจุดสี่
ปลาร้าจากแซลมอน Norwegian จากประเทศนอร์เวย์นะคะได้ค่ะ
อ๋ออยากกินหนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่ต้องไม่ใส่ปลาร้านะ
ตัวเองก็ยังไม่หายซะหน่อย
<laughs>
คุณกันเพิ่มเติม
อันนี้มากี่วันครับเนี่ย
มาวันเดียวครับวันแรก
อ๋อ มาวันเดียวแล้วก็หายเลย <laughs>
ทดลองงาน
อื
ครับผม
ม
ระวังนะจ๊ะ
เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะ มา
เอาแบบเอาแบบจริงๆจริงๆเลยเหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> มาวันแรกก็
เพิ่มอะไรไหมคะที่รัก ขออนุญาตเลยค่ะ
เจอมหกรรมยำมาราธอนนะคะ
คุณต้นน้ำเพิ่มเติมนะจ๊ะ แล้วก็ยำไข่แดงไม่ล้าอีกหนึ่ง ได้ค่ะกลับบ้านทั้งหมดสามนะคะที่รัก ได้ค่ะเรียบร้อยนะคะคุณฝนคิวที่หกสิบสองสวัสดีค่ะ โต๊ะเบอร์หกนะจ๊ะคุณพี่คุณฝน ของคุณฝนเป็นยำไส้กรอกบวกไข่นะคะยำกุ้งสดและยำปูม้าปลาร้าทั้งหมดถูกไหมจ๊ะ ยำกุ้งสดโทษทีค่ะยำไส้กรอกบวกไข่ยำกุ้งสดยำปูม้า
บรรยากาศเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เพิ่มยำปูดำใช่ไหมคะคุณฝนคิวที่หกสิบสองนะคะเพิ่มยำปูดำนะคะ
มาแน่นคือเก่าแล้วครับ
ปูดำจัมโบ้หนึ่ง ยำรวมเวอร์นะคะ รวมเวอร์สุกนะจ๊ะเรียก เพิ่มคอหมูอีกหนึ่งค่ะคุณวัดได้จากคุณวัดโต๊ะสิบสี่เพิ่มคอหมูอีกหนึ่งนะคะ คุณน้องเอาสวัสดีค่ะคุณน้องเอา น้องแอลอยู่ไหมจ๊ะ คุณเอาคุณเอา ขออนุญาตชาร์จค่า Wi-Fi นะคะลูกค้าจ๋า อ๋อไม่ได้ต่อ Wi-Fi ของทางร้านทางร้านยังไม่มีเหมือนกันค่ะลูกค้า
<laughs>
คุณเอาโต๊ะที่ไหนก็โต๊ะสิบเก้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ